กราบสวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็จะมาให้ข้อมูลความรู้ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเหรียญ25 สตางค์ที่ด้านหลังเป็นรวงข้าวแบบนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะมีแล้วก็เจอนะครับ เรียกว่าสะสมกันไว้เป็นแรมปีนะครับแต่ไม่ได้มีข้อมูลที่ เรียกว่านะครับ ทำให้เหรียญมันมีมูลค่าเพิ่มสักเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้นะครับทางช่องเราเนี่ยก็มีข้อมูลดีๆนะมาจากทางเรียกว่ากรมธนารักษ์เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆ FC นะครับเดี๋ยวเรานะครับต้องมาเรียกว่า ดูรายละเอียดกันสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อ เป็นความรู้นั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็น พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับลักษณะนะครับก็ จะคล้ายๆกับเหรียญ พวกเหรียญครุฑนะครับที่ด้านหน้านะครับ รูปลักษณ์เหมือนกันเลย นะครับแล้วก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่ 9ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ FC อย่างที่เราทราบกันดีนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ25 สตางค์ตามเหรียญ25 สตางค์เราก็จะดูกันตรงนี้นะครับ25 สตางค์นะครับแล้วก็จะมี50 สตางค์อีกทีนึง โดยปี นะครับปีพ.ศ.ก็จะเป็นปี 2520 นั่นเอง นะครับลักษณะนะครับก็คือ2เหลี่ยม0เหลี่ยมนะครับสำหรับเหรียญนี้2เหลี่ยม0เหลี่ยมคืออะไรนะครับเพื่อนๆจะต้องศึกษาตามนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพที่ เป็นข้อมูลสำคัญไว้ให้กับเพื่อนๆ FC แล้วกันนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้นะครับมันมีด้วยกันอยู่หลายบล็อกจริงๆมีทั้ง2กลม0เหลี่ยม2เหลี่ยม0กลมแบบนี้นะครับเรื่อยๆเลยซึ่งการค้นพบการค้นเจอเนี่ยก็เรียกก็ได้ว่านะครับ เจอกันแทบทุกบล็อกนะครับแล้วก็ มีราคาเล่นกันด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับบล็อกที่เขาเล่นกันนะครับบล็อกที่มันหายากจริงๆ นะครับสังเกตตามที่ผมขึ้นภาพไว้ให้เพื่อนๆ FC ดูนะครับเพียงเท่านี้นะครับเหรียญนี้ไม่ต้องแปลกอะไรเลยนะครับสามารถขายได้เลยทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่าความต้องการของตลาดนักสะสมนะตอนนั้นแล้วก็ เรียกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความงามของเหรียญนั่นเอง นะครับใครที่มีเหรียญรวงข้าวนะครับที่เป็นในรูปแบบของบล็อกอะไรนะครับแล้วศึกษาตามที่ผม ได้พูดไว้ให้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็รับชมคลิปของเราด้วยนะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ